สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ปี 2565 เป็นปีที่ชาวราศีกรกฎมีชีวิตชีวามากที่สุด เพราะการได้รับพลังจากดาวอังคารทำให้พวกเขาสามารถออกไปโลดแล่นสนุกกับโลกภายนอกได้มากขึ้น ปีนี้ท่านจะมีสุขมีทุกข์มีความสดใสร่าเริงคละเคล้ากันไป ให้เป็นสีสันของชีวิต ชาวราศีกรกฎทั้งหลายขอให้ท่านจงแสดงตัวออกมา เริ่มเดือนมกราคมหากมีการติดต่อสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ร่วมกันจะอยู่ในเกณฑ์ดีจะมีลาภผล ที่เกิดจากความพอใจกันทั้งสองฝ่าย แต่เมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงกลางเดือน หากมีการเสี่ยงโชค การเก็งกำไรเกิดขึ้น ให้ท่านระมัดระวังเพราะช่วงนี้อาจมีความเสียหายมากกว่าการได้กำไร ส่วนเรื่องงานหากท่านคิดจะร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนฝูงช่วงนี้ควรระวังอาจเสียรู้เสียเปรียบหรือถูกโกงได้